วันนี้เราจะพาอยู่กับแชมป์ ควายดำ รุ่นไหนยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆ พี่เฟิร์สเป็นเจ้าของพี่เฟิร์สสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เฟิร์สแนะนำตัวเองเลย
ปรีชาฟาร์มอยู่บ้านหนองใส
โสดไหม
ยังไม่โสดครับยัง ลืมครับลืม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเขาชื่อน้องเฮงเฮงครับ2 ปี 4 เดือนเขาได้แชมป์อยู่กาฬสินธุ์ความสูงไม่เกิน150ครับ
มาอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะ
เขาสูงอยู่ตอนนี้154ครับ
ครับเป็นลูกใคร
ลูกพ่อเขาเป็นเพชรตาดทองเพชรตาดทองนี่เป็นลูกของ โชคกระบี่
โอ้
เขาเป็นหลานโชคกระบี่ครับ
ไปใส่ตัวจริงเลยเจ๊
ใส่ตัวจริงครับ
ของพ่อเดชเลย
ครับผม
ตอนนี้ไปเป็น
พ่อพันธุ์
เพชรอะไรนะแอดมิน
เพชรน้ำโขง
เพชรน้ำโขงเพชรน้ำโขง
ใช่ครับเป็นเพชรน้ำโขง
เดี๋ยวน่าจะตามเพราะได้คุยกับทางพ่อแอ้อยู่
น้ำหนักตอนนี้อยู่ ตัน100 ตัน 100ฟันแท้หนึ่งคู่ครับเพิ่งหลุดไป3
ฟันกี่คู่
วันที่แล้ว
ทับตัวจริงแล้วหรือยัง
อ๋อทับไป 2-3 ตัวครับผมทับของตัวเองทับของตัวเองยังไม่เปิดทับ
ครับ ครับเปิดเลยวันนี้เปิดเลย เปิดเลยประเดิมเลย
ก็ เปิดแล้วครับเปิด
ครับ
2,500 แล้วก็ รถฟรี20 กิโลครับ
<laughs> รถฟรีอะไร
ครับรถหมายถึงว่ารถรับส่งฟรี20 กิโล เปิด 2,500
21 กิโลครึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
เอาอย่างนี้ถ้า25 กิโลได้ไหม
ลันลาขอก็ได้ครับจัดไป25 โล
25 โล
25 โล
25 กิโลครึ่งได้ไหม
ไม่พอแล้วครับ
พอแล้ว
25 โล
โอเคแล้วก็มีอะไรที่เป็นเพิ่มเติมให้กับพี่น้องถ้าพี่น้องมาในรอบ2 วันอย่างเงี้ยมีค่าใช้จ่ายไหมหรือยังไง
ไม่มีครับ
โอเค
ประกันจนติด
โอเค
ครับรับส่ง
โอ้ดีจังเลยเนาะ
25 กิโล จาก 20 เป็น
สามรอบสามรอบ
25 แล้วครับ3 รอบครับ
แล้วก็2 วันไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับผม
แล้วก็มาได้3 รอบเลย
มาได้3 รอบครับ
1 รอบขึ้นได้กี่เด้า
ได้2ครับผม
1 รอบขึ้นได้2 เด้า
ครับผม
โอ้ธรรมดานะ
รับส่งฟรี
ครับ
ถ้าอยากอยู่2 วัน2 คืนก็ไม่เป็นไร
นี่คือเขาเป็นศักดิ์ของหลานโชคกระบี
หลานโชคกระบี่ครับ
ฝั่งแม่ก็คือ
ฝั่งแม่เป็นสายเพชรอุดร
สายเพชรดอนแม่คืออยู่ไหน
แม่เขาผมจำไม่ได้ว่าเขาขายไปอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวรอบหน้าหลานมีโอกาสไปตามที่ฟาร์มเดี๋ยวทุกคนครับ หลานจะให้ทางพี่อะไรนะ
เฟิร์สครับ
พี่เฟิร์สเนี่ย เช็คประวัติ
ครับ
แล้วก็ทำ detail รายละเอียดเรียบร้อยให้ทุกคนเพื่อจะได้ทำพันธุกรรมต่อในเรื่องของการ breeder เนาะพัฒนาร่วมกัน
ครับผม ครับ ครับครับ ครับผม
ฝากเบอร์โทรเลยครับ
0933653780 ครับ
ชื่อฟาร์มครับ
ปรีชาฟาร์มครับ
ที่ตั้งครับ ที่ตั้ง
ที่ตั้งบ้านหนองใสครับผม
ครับบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง
หนองนาคำ <laughs> อำเภอเมืองบ้านเลขที่55เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่ติ
แน่ เห็นไหมติดตลกด้วย เนี่ย
ดแม่นกน้อยครับอยู่ติดแม่นกน้อย
ถ้าเป็นเสียงอีสานก็บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับ อ ยู่ติดกันนะครับบ้านกับบ้านแม่นกน้อยติดกัน
นี่นะครับความสุขที่เราได้เห็นคนอุดรน้ำกัน
คนอุดรน้ำกัน
แต่เพิ่มเติมครับก็เราอยากจะแฮชแท็กภาษากลาง
ครับผม
แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมแพลตฟอร์มออนไลน์เผื่อผู้ส่งผู้สาวโทรจีบ
ก็
เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งหลงพูดไปว่าอะไรนะ
ไลน์ก็
ยัง
<laughs> ยังไม่โสด <laughs>
ไม่โสด เหมือนอยากจะโสดอยู่อะ
ไลน์ก็เบอร์โทรครับ ID ไลน์เบอร์โทรครับเบอร์ 0933653780 ที่ให้ไปครับ
ครับโอเคทักไลน์ได้เลย
ครับผม
เจ้าของใจดี
เจ้าของใจดี
ลาบเป็ดก็อร่อย
ลาบเป็ดอร่อยเดี๋ยวลาบเป็ดให้กินด้วยครับ
ไม่ได้พูดเล่น คนจูงควายชื่อพี่อะไรนะครับ
ฟุกครับ
พี่ฟุก
ครับ
สำหรับคลิปนี้หลาก็นี่นะครับต้องขอบคุณด้วยที่ ให้ลาลา
ครับ
เหมือนพูดเหมือนรู้สึกว่าร้อนๆนะ อารมณ์เหมือน ต้องขอบคุณด้วย
รอ รอเนาะ
ลาลาต้องขอบคุณนะครับที่ให้ลาลามาร่วมทำคอนเทนต์พูดคุยสัพเพเหระให้กับทุกคนได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ก็สนามเนาะ
ครับผม ครับ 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 ครับผม
ร้อยเอ็ดก็นานๆทีจะมีพี่น้องทุกสารทิศเลย
ครับ
ได้มาอยู่ในบรรยากาศการ นี่นะครับร่วมประกวดร่วมกิจกรรมการประกวดควายแล้วคลิปนี้เราขอตัวจริงแล้วครับบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ ครับผม โอเค
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ลาบเป็ดให้กิน
ไม่กำลังจะอะไรนะ ก็อยากจะโสดอะไรนะ
<laughs> กำลังจะสอน
กำลังจะโสด จริงๆก็รัก พี่สาวก็เพิ่งถ่ายรูปด้วยแกตื่นเต้น
<laughs>